กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายสู่คู่สู่คน มื้อนี้กะพบกับช่องของบ่าวลาวพาเลาะคือเก่าพี่น้องเอ้ย มื้อนี้กะออกมาไฮ่มาสวนคือเก่าพี่น้อง ออกมาเลาะเบิ่งข้าวพี่น้อง เลาะเบิ่งข้าวแล้วกะบ่าวลาวออกมาสวนพี่น้อง ไปพี่น้อง บ่าวลาวสิพาพี่น้องไปเบิ่ง หรือว่าไปชมนำกันพี่น้อง ว่ามันสิเป็นแนวใดเนาะพี่น้องเนาะ ก่อนสิไปเฮาก็เลาะชมเบิ่งข้าว ข้าวไฮ่ก่อนพี่น้อง ว่ามันสิเป็นจั่งใด นี่พี่น้อง ข้าวไฮ่ ข้าวไฮ่นาพ่อเฒ่านี่แหละพี่น้องเอ้ย ปลูกมานี่ก็ได้ 2 เดือนแล้วพี่น้อง ก็กำลังสิออกพี่น้องเอ้ย เนี่ยกำลังออก เห็นบ่นี่ เนี่ยกำลังพี่น้อง กะงามอยู่พี่น้องเอ้ย กะพออันนั้นอยู่พี่น้อง งาม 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 ถือว่างามหลายเนาะ เฮาเกี่ยวข้าวก็คือว่ากำ กอหนึ่งนี่จะว่ากำหนึ่งก็เต็มแบบพุ้น กอละกำพี่น้อง เนี่ย โตงามโตขี้ร้าย โตขี้ร้ายกะขี้ร้าย อันนี้ก็งามนี่มาพี่น้อง เบิ่งเด้ ท่วมจนว่าเพียงคอบ่าวลาวพุ้นแหละพี่น้องเอ้ย ความสูงมันนี่กะ บ่มันงามดอก บ่มันบ่งามกะเพียงแอวพี่น้องเอ้ย บ่อนงามบ่อนขี้ร้าย โอ้ มานกบินขึ้น บ่อนงามบ่อนขี้ร้ายพี่น้องเอ้ย อันนี้ก็เป็นไฮ่นาพี่น้อง ไฮ่นาก็มีสองไฮ่ ไฮ่นาไฮ่ใหญ่สองไฮ่ นี่ข้าว บ่าวลาวพาพี่น้องเลาะ เฮาก็สิไปย่างลงไปพุ้นละ ย่างลงไปผายพุ้นละ เดี๋ยวบ่าวลาวสิให้พี่น้องเบิ่ง ขึ้นไปทางพุ้นพี่น้อง พุ้น ขึ้นไปทางเทิงพุ้น ทางเทิงพุ้นก็สิมีข้าวพี่น้อง พุ้น ขึ้นไปทางพุ้นละ แล้วบ่าวลาวสิพาพี่น้องไปเลาะเบิ่งนำกันเด้อพี่น้องเด้อ ว่าตอนนี้บ่าวลาวย่างลงมาเบิ่งต้อนเฮาก่อนเนาะ ว่าสิเป็นจั่งใด มื้อเช้านี่ก็ มื้อคืนนี่ก็ตกฝนนะ แต่ว่ามันบ่แฮงพี่น้อง บ่าวลาวมาเบิ่งน้ำ แต่ว่ามันบ่ไหล แต่ว่ามื้อสวยมาเนาะ หว่าง 8 โมงนี่แหละ ฝนก็ตกลงมาพี่น้อง กะตกแฮงอยู่เนาะ บ่าวลาวก็เลยสิมาเบิ่งต้อนว่ามันสิเป็นจั่งใด ภาพอาจจะบ่นิ่งเด้อพี่น้องเด้อ บ่าวลาวย่าง บ่าวลาวย่าง ย่างไปนี่แหละ เบิ่งต้อน เอาไว้คอยติดตามมานำกันพี่น้อง จักสิลงบ่ลงพี่น้องเอ้ย ปลาแล่นวูดวีดวูดวีดอยู่นี่ เอารอติดตามนำกันพี่น้อง เนี่ยมึงนี่ โอ้ย เจ้าว่าล้นออกทางข้างมาจักนี่ โอ้ย บ่าวลาวบ่ได้มาเบิ่งมื้อเช้านี่ ปลาลงมาจัก ตามชมนำกันพี่น้อง โอ้ย ขี้เหงื่อเข้าไปเต็มเบิดเลยพี่น้องเอ้ย ปลาล้นออกไปเลย โอ้ย ลุบพี่น้อง ลุบ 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 เอา คอยติดตามไปนำกันเด้อพี่น้องเด้อ บ่าวลาว โอ้ พี่น้องเอ้ย ขี้เหงื่อเข้าเต็มเลยพี่น้อง บ่าวลาวไปแปงก่อนเด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่าปลาลงมามันแล่นกลับคืน หรือมันออกทางข้างเนาะ เพราะว่าน้ำมันล้นพี่น้อง ผลงานพี่น้อง กะสิได้ประมาณนี้พี่น้อง เบิ่งนำกัน ยามต้อน เบิ่งหนึ่งนี่ นี่พี่น้อง ปลาเข็ง ปลาขาว มันมีแต่ขี้ดินพี่น้องเอ้ย เนี่ย นี่พี่น้อง เก็บเอาปลาก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ฝนกำลังสิมาอีกพี่น้องเอ้ย เก็บก่อน ปลาพี่น้อง พอได้กินพี่น้องเอ้ย ขาว หอยก็ได้พี่น้อง หอยไอ้ เอิ้นหอยปัง หอยปังก็มี กะสิได้ประมาณนี้พี่น้องเอ้ย เนี่ย ส่ำนี้พี่น้อง ได้บ่หลาย พอได้กินพี่น้อง เอ้า ไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อพี่น้อง ฝนกำลังสิมา เฮาสิไว้ให้พี่น้องมาเบิ่งยามรอบต่อไปพี่น้อง รอบนี้ไว้ส่ำนี้ซะก่อน